อยู่กับช่อง Son of Overlord ว้าว
ก็อยู่กับน้องอุ่นเหมือนเดิมนะคะ ก็อยู่
เนี่ยน้องงุนอยู่นั่นนะครับทุกคน
น้องอุ่น
ตอนนี้ก็อยู่กับ map <coughs> อยู่กับ map map Snowman Defender ซึ่ง
แล้วพี่ฉันก็กระโดด นี่ทำไมไม่ไปที่ฮิวเลือด ทำไมไม่ไปโอ้โห
Impossible, oh impossible, oh impossible. Now you know my way. I just you but no get away. I said impossible, possible, possible. Felt to my head. ใครเห็นที่หิวเลือดบ้างเนี่ย
น้องเห็น อยู่แถวๆหน้านี้แหละยืนตรงนี้ผ่านรอเลย แถวๆนี้แหละ เดินวนๆรอบรอบแถวๆนี่ไง
เจอแล้วโอ้ตายพอดีเลย โอ้
เลือดน้องเด้อขออันนี้ก่อน
ย อีกฝ่ายหนึ่งบุกมา นี่สรุป
ตรงที่มีแบบนี้คือ ตรงที่ฮิวเลือดนะพี่หัด ถ้าใครอยากมาฮิวเลือดก็มาฮิวได้ ที่น้องทำแบบนี้เพื่อปกป้องแบบคนฮิวเลือดแบบไม่งั้นจะโดนแล้วเจ็บอ่ะ
อะไรคนโดนหิวเลือดแล้วเจ็บไหนอะ อ๋อ ยิง ยิง คุณถือว่าฉลาดมาก แต่ถ้าจะฉลาดกว่าถ้าเกิดว่าอุ่นทำแบบนี้ เอาอุ่นเก็บเลือดทำไม
พี่แต่น้องมีบล็อกอันนี้3อ่ะเอาไปปกป้องตรงไหนดี นี้ต้องไปปกป้องสโนว์แบร์ก่อน เอ้าแคทถ่ายคลิปหรือยังล่ะ
เราถ่ายคลิปแล้วแม่
อ๋อ
ตอนแรก
ขอโทษทีนะคะทุกคน
ผมเล่นไปเล่นมาเพิ่งนึกได้ เอ้ย เราลืมอะไรวะ สรุปผมลืมกดอัดคลิปครับทุกคน ยอดมาก โอ้โหทุกคน
เราจะไปวางระเบิดที่คน สิ่งอื่นนะคะ มาเราจะไปที่ซานตาคลอสกันก่อนแต่รู้ไหมเราจะไปยังไง คือนะคะเราอยู่
ผมอัปเกรด max level แล้วทุกคน แต่ว่าผมต้องกราดไปก่อน
อ่ะเด็กๆอีกนานไหมนอนได้แล้วลูก
อีกไม่นานครับ
โอเค
อีกไม่นานค่ะ
วันนี้ผมกะไปมั่วมากทุกคน
ได้ คู่ ระเบิดค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนหนีไปให้ฮิวเลือดแล้วทุกคน โอ้ยตรงนี้มีที่ฮิวไหมเนี่ย โอเค ยังมาทัน
โอ้ยตกเกาะ ไม่น่าเลย เราจะ วางระเบิดฝ่ายนู้นยังไงเนี่ย ฝ่ายเราครบนี่เป็นหลุมคนเคนคนจะตกกันไหมเนี่ย
เอ้า โหอันนี้มัน map snowman หรือว่า map อะไรกันเนี่ยครับทุกคน โอเคทุกคน
บุมปุมปัม นี่ เป็นไงล่ะระเบิด อ้าวระเบิดอีกแล้วระเบิด ป้ามป้ามป้าม ง่ายง่ายง่าย แกล้งค่ะโอ้ โอเคค่ะมันเขาโหวตแล้ว ต้องความสีอันนี้เยอะๆนะคะ มันไม่เยอะเลยอ่ะ ต้องเติมเงินบ้างนะคะ ลำบากจริง
อุ่นพี่มี ไอ้บล็อกที่โหดที่สุดในเกมหลายก้อนมากอะ พี่ซื้อได้แบบเป็นไม่มีที่สิ้นสุดเลยอะ
จริงเหรอ
อ่ะฮะ
ถ้างั้น ก็ช่วยฝากหน่อยนะเราไม่ไหวแล้ว เราไม่ไหวที่จะวางจริง
อีกนานไหมเร็วๆ อุ่นอัด
ยังครับ
เดียว แป๊บเดียวจริงค่ะ เด็ก อันดับโตมหาสนุก
โอเคทุกคน ผมว่า ผมจะบุก เดี๋ยวให้พี่ปกป้องเตียงใช่ไหม เอ้ย พูดเตียงอีกละ โอ้ เย่ชนะแล้วทุกคน งั้นก็ บาย
บาย